สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูคู่ GBPNZD กันนะครับ สำหรับอ่า time frame week นะเดี๋ยวผมดู time frame month ก่อน ก่อนจะดู time frame week ขอดู time frame month นิดนึงนะครับ time frame month sideway นะ time frame week นะครับขึ้นมาถึงแนวต้านนะครับ ปึ๊บนะนี่เลย นะครับ ขึ้นมาถึงแนวต้านนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับ จะหาแนวรับนะฮะ ตรงนี้เป็นรับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นรับที่สอง ตรงนี้เป็นรับที่ สามครับ กราฟ time frame week นะครับขึ้นมาพักตัวเนาะ ถึงแนวต้านนะควรกด buy นะครับแต่ว่า ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้เดี๋ยวเราพิจารณานะครับผม time frame ที่เล็กลงไปนะ ในส่วนของ time frame day นะครับผมนะมีทำ พี เอ buy ขึ้นมาด้วยแต่กราฟยังคงติดแนวต้าน นะครับของ time frame นะ week อยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่เราจะ buy ได้นั้นนะครับเราจะต้องรอ buy ในทาในจุดที่ลึกพอสมควรนะครับ จุดที่หนึ่งที่เราจะรอ buy อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่แปด นะครับ แล้วก็ จุดที่สองเนาะ นะครับคือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าสี่สอง นะครับนี่คือจุดรอ buy นะยังไม่ buy นะครับต่อให้ขึ้นไปขนาดนี้ก็ยังไม่ buy นะเพราะว่าบริเวณนี้เป็นแนวต้านในห้าม buy เด็ดขาดนะครับ ต่อไปเราดูที่ time frame เอช สี่ ครับในส่วนของ time frame เอช สี่ นั้นเขายังมีแรง buy อยู่นั่นเองนะครับ support กับ time frame day นั่นแหละแต่ ไม่ใช่จุด buy ที่ดีครับ นี่คือแนวรับย่อยครับ หนึ่งจุดเก้าห้าสอง ครับของ time frame เอช สี่ ครับในคู่เงิน GBPNZD เนาะนะครับถ้าจะ buy นะจุดเข้า order buy นะครับ หนึ่งจุดเก้าห้าสอง หนึ่งจุดเก้าสี่แปด นะครับนี่คือจุดเข้าคู่เงินเลยนะจาก time frame เอช สี่ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอดทนรอได้ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่สอง เนี่ยนะครับราคาเนี้ย จะดีมากๆเลยนะครับถ้าอดทนรอไม่ได้นะครับ time frame เอช สี่ เนี่ย ลงมาแต่บริเวณ หนึ่งจุดเก้าห้าสอง หนึ่งจุดเก้าสี่แปด นะครับขึ้นไปถึง ที พี แล้วมีโอกาส พักตัวลงมาถึงด้านล่างอีกนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้นะบริเวณนี้นะ พอเราเข้าบริเวณนี้ปั๊บกราฟขึ้นไปถึงแนวต้านปุ๊บกราฟดีดลงมาอีก ก็ยังไงก็คงมาหาราคาต่ำกว่าเก่าแน่นอนนะครับ เราอาจจะเล่นเป็นรอบก็ได้ buy ขึ้นไปนะ buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปพอถึง ที พี ปิดปั๊บ แล้วก็รอ พี เอ sell ที่แนวต้านเพื่อที่จะ sell ลงมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับ แนวทางมันจะเล่นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามองอย่างมองแบบรูปแบบการทำธุรกิจนะ เป็นนักลงทุนนะครับ เขาจะไม่เล่นเสียเวลาแบบนี้หรอกนะ เพราะเขาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ เราก็จะต้องรอ buy ที่แนวรับที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไปเราพิจารณาจาก time frame ที่หนึ่งครับ นี่แนวรับย่อยเห็นไหมเนี่ย หนึ่งจุดเก้าห้าสอง เนี่ยคือ buy ได้นะ หนึ่งจุดเก้าสี่แปด ก็ buy ได้อีก แต่อะไรฮะ แต่สำหรับคนที่ทำเป็นรูปแบบของธุรกิจนะเนี่ยคือจุด buy ของเขา หนึ่งจุดเก้าสี่ หนึ่งจุดเก้าสาม เนี่ยเนี่ยคือจุด buy นะครับของเขาเลยนะของนักลงทุนใหญ่ๆของกลุ่มกองทุนเลยก็ว่าได้นะครับเขาจะรอ buy ช่วงบริเวณนี้ บริเวณนี้เขาจะไม่เล่นนะ <coughs> เพราะมันยังมีโอกาสดึงลงมาอยู่เขาจะ plan order บริเวณบริเวณแนวรับตรงนี้ แต่สำหรับเราที่เทรดแบบรายวันอย่างเงี้ยนะครับ จุดเข้าตรงเนี้ยเป็นจุดเข้าออเดอร์ที่ดีมากๆเลย เพราะเราคงไม่อดทนรอถึงบริเวณรับด้านล่างนี้ใช่ไหม ซึ่งอาจจะมาพรุ่งนี้ หรืออาจจะมาวันจันทร์ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมครับ เห็นไหม แต่ในทางตรงกันข้ามครับสำหรับคนที่วางแผนการเทรดในระยะยาวเนี่ยนะครับเขาจะวางโซน ที พี วางโซนเข้าออเดอร์ไว้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับท่านใดที่ได้ออเดอร์นะ sell ลงมาของ GBPNZD อย่าชะล่าใจไปครับ การ sell ครั้งนี้คือการพักตัวนั่นเองนะครับผมรอช้อน buy นะครับ หรือรอตลาดอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า